นี่แปลว่าอะไรพ่อ
นี่ป้ายกันขโมย
กันขโมย ค่ะ
ไปไหนก็ได้
ว้าวดู น่ากินมาก อันนี้หน่อไร่อะ
อันนี้นะอ๋อ
ไม่ใช่หน่อสวนใช่ไหม
หน่อป่านะครับ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่องอินหญิงไทยลื้อท่าขี้เหล็กนะคะ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะคะ ก็อยู่กับต้นลำไยเหมือนเดิมนะคะ <laughs> ยังไม่ไปไหน
5 เดือน
<laughs> ยังไม่ไปไหนนะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะถ่ายเป็น2คลิปนะคะ2ตอนให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ เพราะว่ามันยาวเกินเนาะจะตัดอะไรออกก็เสียดายอะค่ะ <laughs> พอแล้วมั้ง
ลำไยลำไยลำไย
พอแล้วแหละ อันนี้คือต้นแตงกวานะคะ ที่วันนี้เราตั้งใจจะมาเก็บแตงกวาเนี่ยค่ะพ่อทำแบบนี้ไว้ ที่บนระเบียงบ้านของเราก็ปลูกไว้นิดนึงนะคะ อ๋อ
ด้วย
อันนี้อะไรนะ
ห้ามเข้า
ป้าย
ห้ามคนชาวเขาเข้า
อันนี้นี่แปลว่าอะไรพ่อ
นี่ป้ายกันขโมย
กันขโมย ค่ะ อันนี้ป้ายกันขโมยนะคะ
นี่หลอก ขโมย
หากว่าใครที่หน้าตาคล้ายแบบนี้ห้ามเข้านะคะ แต่ว่าเราไม่มีใช่ไหม
เหมือนกัน
เหมือนอุ่นเสียงมาเลย
พูดหมู
เอ๊ะ เอ้าทำไมเธอเหมือน คนในภาพจังเลย
เอา
เออเหมือนกันละ เข้าไม่ได้นะ อันนี้เข้าไม่ได้
เปิดลานเปิดลาน
อันนี้เปิดด่าน
เอาเชิญเพียค่ะ
เอาไว้
น้องอย่าไปเด็ดแต่ว่าเนอะ
ไป
ว้าว อันนี้พ่อปลูกเองนะคะ
นี่ถ่าย
แตงกวา
วันนี้ถ่ายวันนี้
รีวิวแตงกวาของพ่อ
อ่อนๆมันนี่ก็ได้นะ
ว้าว
ใช่เนาะ
เออ
โอเคอยู่นี่ไหนผมจะเนี่ย
เอา
เนี่ย ว้าวปลูกมากี่เดือน
อันนี้
ประมาณกี่เดือน
เดี๋ยวก่อน
ประมาณ
ถ่ายรูปก่อน
50 วันเนี่ย
อ๋อ50 วัน สาวดอยกำลังจะ
แกงมันนะ
อะไรนะ
มันหนอมันนะ
แตงกวา เก็บแตงกวา
มันเป็นเรือมันนะ เป็นอย่างทั้งนั้นนะ ใส่แกงมันเลย หมันไส้จัง
ต้องเลยไหล
ไป
อันนี้ก็ไหลนะนี่
นี่นะคะ
นี่
อ้าว
หอยนี่หอยนี่หอยนี่
สวยงาม
อันนี้ก็เอาหมดเลยไหลแค่นี้
นี่ก็อะไรกัน
นี่นี่นี่เนาะ
เอาเลย
จ้าจ้า นี่นี่กันนะ
นี่มันเล็กอยู่อ่ะ
ตาย พุงมือมาก็ชั่ว
นี่ ใส่เยอะนะ
เนี่ย
นี่ก็ไหล
ถ้าพุงมือมามันก็ใหญ่ที่เลย
ว้าวดู น่ากินมาก
ใส่เยอะมันเนาะ
บอกที่นี่ประกอบอ่ะเนี่ยนะนั่นก็ไหลอีนั่นน่ะนั่นน่ะ
ปลูกง่ายนะเนี่ย
ไอ้ใหญ่ที่กี่ก็มันเด็ดเด็ดมันเนาะ
ปลูกง่ายเนาะปลูกง่าย
มันนี่พูดว่าไอ้ปอเนี่ยมันหาหน้าที่เนี่ย
ฮะ แต่มาให้โซนแบบนี้ไม่ได้หรอ
รอบๆนี้
พุทโธของที่ไหนนะ
พุทธนี่ ดีกัน
ที่มันออกไหมไม่เลยอะ
จิ้มน้ำจิ้ม
ถ้าไปไหนก็เกียร์นี่ก็เหอะ
ข้างในเนาะ
หัวอีนี่
เอาหมดเลยหมดเลย
ชอบวิถีชีวิตแบบนี้ค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็เกียร์เนี่ย
เอาอันเด็ดว่าแข็งแรงมันเนี่ยนี่ใหญ่นะ
อ๋อเดี๋ยวตอนกิ่งมันหนอมันเนี่ยมันหิมอาหารกันนะ หิมอาหารกันว่ากิ่งหนอมันเนี่ย
ก่อนตันกินมันพอหึงอ่ะ ได้กินมันพอหึงอ่ะคือ
เดี๋ยวเราจะชิมดู ว้าว อ่ะ ตากล้องชิมดูก่อน ดู นี่ค่ะข้างใน น่ากินมาก เป็นไง กรอบอร่อย
เราบักตาเนี่ยบอกกันเนาะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
หน่อยหน่อยอ่ะ
เอียบ
ให้เจ้าของชิมดู ปลูกเองกินเองนะคะ อร่อยอยู่นะ
ไม่ไหม้นะสั่นแข็ง
อร่อย
หมอผมนี่เนาะ
เลยลงไปสั่นเนาะ
กรอบดีไม่แก่
ไปตายนะ
มาดูกันนะคะ
ไอ้เนี่ย
กับข้าวเรามีอะไรบ้างนะคะ
ไหลอยู่แต้มกันนั่งไหลอยู่
เรานั่งหูมือซื้อ
เยอะแยะเลย
เป็นทางไผ่ได้ เป็นทางไผ่แล้ว
นี่หนังผมเลย
เสื้อลาวมึงนี่ มานั่งโลกอยู่
ใช่ยังใช่ยัง
มาทานข้าวด้วยกันค่ะ
อ้าวเชิญปีโจ้
เออตอนนี้พอเลยว่าหรือว่านี่ใส่กันใช่ไหม ตั้งขึ้น
แกงมัสมั่น
เนี่ยเขาอัดอ่ะ น้องเขามันนานนะ ทุกคน
เตรียมน้ำพริกผักได้เหรอ
เดี๋ยวจะ
น้ำพริกน้ำผัก
อันนี้เป็นไผ่ส่งเสบียงอาหาร
ฝีมือแม่อร่อย อร่อยจังหู้
ต่างเขาต่างพักต่างอะไรมาขึ้นอยู่ร้อยอ่ะ สูง ข้าวสารมา ทั้งสินอาหารแห้งเนาะ เป็นบริจาคมากซื้อส่งมา ทุกคน
อร่อยอร่อย
เตียงอะกำน้ำพักหวาน
อร่อยไหม
อร่อยจริงๆ
พูดไม่ได้
เข้าเต็มปาก มันไม่ได้เข้าเต็มปากเลย
เป็นแบบนี้ครับแตง ปอกแบบนี้ถึงจะอร่อยที่สุด
แซ่บบอ แซ่บอีหลี ว้าว
มาซุกเต็มปีนะซุกคำมือเนี่ย
ว้าว ว้าว
นี่แล้วตึงอ่ะเด้อ
โอ้ เพราะอันนี้ดู
ก็แตกเนี่ย
โอ้ใหญ่มากดูดู สวยงามมาก
ซุกคำมือเนี่ย
สวย นี่ขายไม่ค่อยแพงนะคะพ่อไปขายหน้าบ้านอ่ะ
20 บาท
แบบ
ดีแล้ว 20บาทเอง
20 บาทเองอ่ะดูสิโอ้
ไม่ตกจ้าง
คุ้มมากคุ้มมาก ดู
พันนะเนี่ย
1,000 พันจัด
1,000 พม่า 1,000 นะ
พันจัด
เมืองยองอ่ะ1,000 2,000
โอเคเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะ เราก็ใช้กล้องจากโทรศัพท์มือถือนะ เพราะว่าความจำมันเต็ม <laughs> กล้อง ตอนนี้เราก็เดินทาง มาอีกฝั่งหนึ่งของสวนนะคะ เราจะ ไปเที่ยวชมบรรยากาศในสวนนะคะ
เพราะปากหางนี่ก็ปากหางที่ก่อตั้งก็มุ่นขึ้นแล้ว
อันนี้เป้ยาแล้วในก็เนี่ย
อ๋อ
ยามออก แต่มีเฮ็ดเนาะเฮ็ดพุ่นอ่ะ
ยังเกียยังแค่เลย
ตอนนี้นะคะ เราก็เดินขึ้นมา บนดอยเนาะ
ต้นกัญชาค่ะแต่ ต้นเป้า ใจ
เดี๋ยวจะไปดู หน่อนะคะ
เอาไม่เตยหรอ
ท้าย
ขึ้นไปแล้วนะคะ อ้าวสู้ๆหมูน้อยสู้ๆ รับมีด จะเอาไปตัดหน่อไม้ ไปกันเลย
เอาห้อย
มันละลายเอาที่ไรขึ้นลอย
ไปที่ไหนบ้าง
ผมเห็นป่ามันแล้ว
ดันเอาโอ้นั่นแหละคุณอ่ะนี่ พอนำหันไปกันเลยนั่น
อ้าว
เนื้อคุณอ่ะ
จะไปทางไหนนี่
ได้ออกกำลังกาย
ที่หันมาก้อยเนอะ
ตอนนี้ถึงแล้วนะคะป่าไม้ ของหน่อไม้นะคะข้างใน ดู
เอานี่ไปนี่นะ
แม่เขาก่อนนะ ดู ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาทางป่าหน่อไม้แล้วนะคะ ไป เดี๋ยวไป
หาขึ้นก่อนได้แหละมา
หา พักพวกก่อนเจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ จราจรติดขัดนะคะ ไหน นอ
อันนี้คือหน่อไร่หน่อไร่ เขามาจับขิง
อันนี้หน่อไร่อะ
อันนี้นะ
ไม่ใช่หน่อสวนใช่ไหม
หน่อป่า
นี่ค่ะเนี่ย ตัดตั้งเก่ามาน่ะ
นี่ใช่ไหม โอ้สวยงาม
ว้าว
อะไรกัน ข้าวหัวช้าง
มันใบเกิน
มีออกลาใช่ไหม
อ๋อ เหมือนมาผจญภัยในป่ายังไงอย่างนั้น ยืนได้สักที แม่ได้หน่อไม้นิดนึงนะคะ
เออเข้ามาตรงนี้ก็
แม่ได้มาอีกแล้ว มีมดอะมิกะ
เนี่ย มีหมดอ่ะ
มดก็มีนะคะ นี่ค่ะ หน่อไม้
ไอ้เมียมาหมดเจ้าเนาะ
มี
หักเอากันอ่ะ
ฮักเอากันนี่ เอาใส่มือแล้วก็มือแต๊ดที่ไต่หันก็ยาวยาไปแต๊ดที่ปลายย่างเลยยาวยา
จัดนี่เมื่อวะ
ก็แต๊ดที่ปลายย่างหันเลยยา
มาตอนนี้เออ จี้ไปนี่
นี่
เออนะ
เจออีกแล้ว
โอ้นี่ใหญ่อยู่ในเขาไปทางนี้ก็มีจ้ะ
มีเหรอ
เออ
เหม็นนี่หาเลย
เขาไปขึ้นมาอะไรสองอัน
ไหน
เขาไปไหนขึ้นมาอะไร
ไอ้
จอมเนี่ย
ระยะตั้งตามหัว
อะไรอะ
เออโอ้มันหน่อยอยู่
ตั้งไปขาลงเอาเหรอแต๊ดอันนี้ละน้ำขอไปนะ ขอ
ไหนห้างพอนะ
มีกะ
ไม่อยู่ โอ้ยใหญ่กันมันใจ
มันเต้นออกเตอแหน่พี่น้อง
เสือออกนั่นเอาเสือพ่อนั่น
โอเค
ตอนนี้นะคะเราก็ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ
ย่ามีด
เมื่อกี้นะคะเราขึ้นไปบนดอยนู่น
มาแม่
อยู่ที่บ้านเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายนะ ไม่ได้ชมธรรมชาติแบบนี้นะคะ
เห็นป่าวะ
มาที่นี่นี่ถือว่าคุ้มมากๆ
สองจริง
สุดยอดจริง
ของกลางนั่นจ้าตรงที่ห้า
สองจางได้นะอยู่ที่ผมเนาะ
ๆแม่ ได้อะไรมาเนี่ยดูสิ
ไม่ผมตายเนาะ
ไม่ เห็ด
<laughs>
เห็ดปูนเห็ดโคนเห็ดโคน
คนเห็บคน
ไปก็เมียวก็เมียว
อันนี้อะไรต้นอะไรเขียวๆ
ตองจริง
ตองจิง
สองจริงไม่ใช่สองไม่ใช่ของก๊อป
แต่ว่าอะไรเนี่ย
ของแท้ต้องแท้
ตองแต้
ตองแต้
กำไตเขาก็ตองแต้
<laughs> อันนี้อะไรเห็ดลิ้นจือ
ของแท้ของแท้ไม่ใช่ของปลอมนะเว้ย
เห็ดหลินจือ มันก็เมียวก็เมียว
<laughs>
ไทยไรยังก็มาได้งานเนี่ย
ไหนได้อะไรมา
ไล่หน่อนะครับ
หน่อ
อันนี้หนอ
หน่อเยอะ
ผมไล่หน่อนะครับ
แต่ละคนนะ
ผมจับหน่ออยู่นะครับ
ต้นอะไร
ไป
ตรงนี้เขาย่อน
ของจานเนี่ยนะจริงจริงขอบแดงเลย
เอาสองแขนได้ใส่ข้าวต้มอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็
กลับแล้ว
ออกจาก ป่า
เอาสองแขนไหม
ต้นยางมาแล้วนะคะ
ตุ๊กตุ๊กอ่ะมันเป็นทำ พันเตีย
ฮะ
พันเตียพันเตีย
กบพันเตะยะ
มันนี่ขับกันเนอร์
อะไรวะ
ปันตัวมาเนี่ย
ไหนหามันเนี่ย
โอ้ยหัวใหญ่หัวหลวงอ่ะ สวยมากเลยกล้วยอ่ะ ขายแค่20 บาทนะเนี่ย โอ้คุ้มมากๆดู
อ่ะ ตัวอะไรเอาคุณ
ว้าว
ระวังน้ำไม่ใช่
งามหลาย เออ ดีดีดี <laughs> เดี๋ยว
อะไรกินน่ะ
แม่ได้ผักอะไรมา
หอยแล้วนะน้ำหอยแล้วตังขึ้นแล้ว
ยอด
จะได้เอามือสัมผัสซ้ำหน่อย
ฟักแพงนะคะ
เอาไอ้มันน้ำอะไรเม
ยอดฟักแพง
งามอ่ะ
น้ำอะไรกินเดียวอ่ะ
ว้าวสวย
มาหอยไว้ดีแล้ว
เนี่ย
นะ
ได้เยอะ
ได้เยอะ
น่ะ
สวย
ไม่เคยอะไร
จะตั้งอ่ะ
อะไรกัน
ล้างหนอ นั้นก็เป็นเหมือนผีดิบอันติเค
ฮะ
เหมือนผีดิบเค เหมือน ผีดิบหนังจีนนะคะ
ซ้ำว่าออกในนั้นทางเกิดไหน อาลักกะ
หมวกอะ
ข้าวมูลก็มีหน้าไว้กินหน้า
เขาปลอมตัวมาแล้ว
โอ้เกลือเนี่ยไว้นี่นะน้องเนี่ยเนาะ เกลือ
เด็ดยอดกระเจี๊ยบใบกระเจี๊ยบ ฝนจะมาแล้วนะคะ โอเค นะพอละ โอเค
หมูโหนี่เป็นอันกาเฟ่กันแน่เนาะ
โอเคค่ะ ยังไงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หากว่าใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ
ด้วยฝนเคยมาอยู่แต่ว่า มันไม่เป็นโหเนี่ย
ยังไงก็ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะครั้งนี้นะคะที่เรามาสวนก็มีอยู่2คลิปนะคะ2ตอนนะคะ ไปรับชมกันได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาส่งค่ะ สุขสวัสดีขอย บ๊ายบาย กลับบ้านแล้ว โอเค ไป <laughs>
น้องก็ต้องซับแปะเหรอ